สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2022 นี้ GA700BWP ครับหรือ Blue&White Porcelain นั่นเองนะครับมาดูที่รหัสแท็กกันอีกครั้งครับนี่ครับนาฬิการุ่นนี้จะใช้ชื่อรหัสรุ่นเต็มๆว่านาฬิกา Casio G-Shock GA-700BWP-2 ADR รหัสโมดูลเครื่องคือ 5522 สังเกตที่ด้านหน้านะ GA700 นี่คือโมเดลพื้นฐานของนาฬิกาตัวนี้นะครับ BWP ตรงนี้ย่อมาจากคำว่า Blue White Porcelain หรือสีลายครามแบบน้ำเงินขาวนั่นเอง-2 ADR -2A คือสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเห็นไหมฮะตัวเรือนจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้า DR เนี่ยคือประเทศที่ขายคือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 5522 คือเลขคู่มือเครื่องหรือเลขโมดูลเครื่องนั่นเองเอาละเพื่อนๆมาชมความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้กันแบบใกล้ๆครับนี่เลย ถ้าถามผมว่านาฬิกาเรือนนี้ มันมีความเป็นลายครามมากขนาดไหน ผมขอตอบแบบตรงๆขอวิจารณ์แบบตรงๆเลยนะว่ามันสู้กับนาฬิกาอีกรุ่นไม่ได้รุ่นนั้นมีชื่อว่ารุ่น DW 5600 BWP ถ้าเป็น DW 5600 BWP เนี่ยตัวเรือนนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีลวดลายของเมฆและมังกรอยู่มันให้อารมณ์ที่เป็นลายครามมากกว่าแต่พอเป็นนาฬิกาเรือนนี้นะครับ GA 700เนี่ยผมมองว่า ความเป็นลายครามเนี่ยมันมีน้อยกว่าเพื่อนๆดู ถึงแม้ว่าสีขาวด้านในจะเป็นสีขาวแบบลายครามหรือตัวเรือนด้านนอกจะเป็นแบบลายครามแต่ถ้าผมไม่บอกว่าเป็นลายครามเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ถูกต้องไหมฮะเพื่อนๆเห็นด้วยไหมผมขอวิจารณ์แบบตรงๆเนาะแต่ เรือนนี้ถึงแม้ว่าความเป็นลายครามมันจะน้อยนะแต่ว่าผมมองว่าเรือนนี้มีการใช้สีสันที่มันจัดจ้านและมันตัดกันเห็นไหมครับด้านในเข็มเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับพื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอดิจิตอลหรือพื้นหลังที่เป็นเรซินตรงนี้ สีน้ำเงินตัดกับสีขาวสีขาวก็ตัดกับสีน้ำเงินด้านนอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งตรง marker หรือดัชนีบอกเวลา แล้วสีทั้งหมดเนี่ยนะครับบนหน้าปัดเนี่ยมันก็จะตัดกับในส่วนของตัวเรือนที่เป็นสีลายครามทั้งหมดเลย ตรงนี้มันมีจุดดีอย่างหนึ่งคือพอมันตัดกันแบบนี้มันทำให้เราสามารถเห็นเวลาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเวลาดิจิตอลหรือเวลาเข็ม สามารถเห็นได้ง่ายมากๆเพื่อนๆดู ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เห็นได้ง่ายดังนั้นเรือนนี้ถ้าถามผมว่ามันเหมาะกับใครนะ มันเหมาะกับคนที่ชอบนาฬิกาขนาดใหญ่แล้วเห็นหน้าจอดิจิตอลเห็นหน้าจอของเข็มเนี่ยได้ชัดเจนได้สะดวกได้ไม่เสียเวลาผมรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับเมื่อกี้พูดถึงหน้าจอขนาดใหญ่ตัวเรือนขนาดใหญ่ใช่ไหมคืออย่างนี้ โมเดลนี้ใช้โมเดล GA 700 เป็นโมเดลพื้นฐานนะครับโมเดล GA 700เนี่ยมันจะมีจุดเด่นอยู่ที่ประมาณ 5 ข้อ ข้อแรกครับ GA 700เนี่ยจะเป็นโมเดลที่มีขนาดใหญ่มากๆถ้าวัดจากทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยนาฬิการุ่นนี้จะมีขนาดใหญ่ถึง 53.4 มิลฟังไม่ผิดครับ 53.4 มิลเลยนะมันจะเหมาะคนที่ข้อมือขนาดใหญ่หรือคนที่ข้อมือขนาดกลางแต่ชอบใส่นาฬิกาขนาดใหญ่นี่คือข้อที่1ครับข้อที่2คือนาฬิการุ่นนี้ถูกออกแบบให้ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและสามารถกันน้ำได้มากถึง200 เมตรและข้อที่3ครับนาฬิการุ่นนี้มาด้วยระบบที่เป็นการเลื่อนเข็มได้นะครับกดปุ่มไฟค้างไว้กดปุ่มซ้ายล่าง มันก็จะเลื่อนเอาโทษทีครับพอดีมือหลุดนะครับ กดปุ่มไฟค้างไว้ กดปุ่มซ้ายล่างนะครับมันจะเลื่อนเข็มให้เรา เห็นไหมครับเข็มก็จะเลื่อนไปทำให้เราสามารถเห็นหน้าจอดิจิตอลได้อย่างชัดเจนนะครับนี่คือจุดเด่นของโมเดล GA 700 และข้อที่ 4 ครับโมเดล GA 700เนี่ยจะเป็นโมเดลที่ สามารถใช้งานแบตเตอรี่นะครับได้ยาวนานถึง 5 ปีเลยทีเดียวนี่คือจุดเด่นของโมเดล GA 700 เลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือโมเดล GA 700เนี่ยถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้เลย ถ้าเราอยู่หน้าแรกของนาฬิกานะครับกดปุ่มขวาล่างปั๊บ มันจะเข้าสู่การจับเวลาทันทีนี่แหละคือจุดเด่นของโมเดล GA 700แต่โมเดล GA 700เนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกันขอพูดให้ฟังนิดนึง จำได้ไหมนาฬิกาที่ผมขอ start แล้วก็ stop นิดนึงนะครับ โอเค จำได้ไหมที่ผมเคยพูดว่า นาฬิการุ่นไหนถ้าไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและเมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง5ปี ถูกต้องครับนาฬิการุ่นนี้ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด ซึ่งน่าเสียดายมากๆผมมองว่ายังไงรู้ไหมถ้านาฬิการุ่น GA 700เนี่ยใส่ระบบพลิกข้อมือไฟติดมานะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับมันจะ perfect มากๆเลย ตัวเรือนขนาดใหญ่ดูทะมัดทะแมงดูบึกบึน แต่น่าเสียดายไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดน่าเสียดายมากนะครับอ๋อพูดถึงเรื่องไฟแล้วขอโชว์ไฟก่อนไฟนะครับปกติไฟมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นไฟสีขาวที่ส่องมาจากด้านล่างไฟรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟแบบ Super Illuminator คือสว่างมากกว่าปกตินั่นเองอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับและถ้าปิดไฟครับมันจะเห็นเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมพอปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเห็นเข็มได้ง่ายเห็นหน้าจอดิจิตอลเนี่ยพอมองเห็นได้เท่านั้นเอง แต่ไฟเนี่ยก็ถือว่าสว่างไหมก็สว่างนะครับ แบบนี้เลยครับนี่คือระบบไฟของเขาแล้วไฟของเขานี่นะครับสามารถตั้งได้ว่าให้สว่างกี่วินาทีมันสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 1.5 วินาทีจนถึง 3 วินาทีด้วยกันและนี่คือทั้งหมดของโมเดล GA 700 ผมขอสรุปให้แบบสั้นๆเลยเนาะโอเคคราวนี้เรามาดูตัวเรือนกันต่อว่าตัวเรือนมีความสวยงามมากขนาดไหนนะครับเอาละมาดูที่ตัวเรือนกันนี่คือตัวเรือนของเขา สังเกตความเป็นลายครามของเขานะครับ จากด้านในเนี่ยพื้นหลังเนี่ยมันจะเป็นสีแบบคล้ายๆลายครามหน่อยก็โอเคครับก็ถือว่าเป็นแบบ ตรงกับซีรีส์นี้เนาะซีรีส์แบบลายครามด้านข้างครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้ สีตัวเรือน สีตัวเรือนและสายเนี่ยถ้าดูดีๆแล้วนะ มันจะไปจำสับสนกับอีกสีหนึ่ง คือสีแบบ marble นั่นเองนะครับสียางนะครับสียาง marble สีของเขาเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับสีของสายแบบนี้เลย นี่แหละครับผมเชื่อนะถ้าผมไม่บอกเพื่อนๆว่ารุ่นนี้เป็นสีแบบลายครามหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นสีแบบ marble ก็ได้ นี่ครับ สังเกตตัวที่สายจะเป็นสายแบบแววข้อดีของสายแบบแววเนี่ยคือมันจะสกปรกยากทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความสวยงามเพื่อนๆดูมันจะสะท้อนแสงสวยงาม นี่ครับ และด้านหลังเนี่ยจะเป็นสายแบบด้านเห็นไหมพอเป็นสายแบบด้านเนี่ยมันจะสกปรกได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ไม่มีความสวยงามเลย นะครับถ้าเป็นด้านหลังตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นด้านหน้า มันจะมีความสวยงามมากกว่าครับเห็นไหมครับ นี่คือสายด้านหลังของเขานะครับและจุดที่ผมชอบในเรื่องของสายนะผมชอบตรงนี้ ที่รัดสายมันจะเป็นโลหะซึ่งมันทำให้นาฬิกาตัวนี้มันให้ความรู้สึกที่ดูบึกบึนแข็งแรงมากขึ้นทนทานมากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาดูที่ฝาหลังนี่คือฝาหลังของนาฬิกา รุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิการุ่นพิเศษฝาหลังนะครับจะมีการสลักลายเอาไว้ลวดลายด้านหลังจะเป็นลายแบบมังกรคู่นะครับลายแบบลายครามนั่นเองตรงนี้นะ และจุดสังเกตสำคัญจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ด้านบนตรงนี้มันจะมีเขียนคำว่า นี่ครับ Japan Move นาฬิการุ่นนี้ใช้เครื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลิตในประเทศญี่ปุ่นเลย Case in China โทษที Case in Thailand นะครับนาฬิการุ่นนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับ Case in Thailand สามารถมั่นใจในคุณภาพได้และเพื่อนๆดูฝาหลัง ของแท้จะเป็นฝาหลังที่มีความคมคามมีความคมแบบนี้เลยนะครับ นี่มันจะคมแบบนี้เลยถ้าเป็นนาฬิกาของแท้ นี่ดูไว้นะแล้วฝาหลังของแท้เนี่ยมันจะไม่ปูดนูนขึ้นมาฝาหลังมันจะเรียบแบบนี้เลย นี่ครับเป็นจุดที่ดูฝาหลังได้ง่ายมากนะครับสำหรับนาฬิกาแท้ปลอมแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดยังไม่มีของปลอมแน่นอนแล้วเพื่อนๆดูตรงนี้ อีกจุดหนึ่งครับ สังเกตไหมว่าตัวเรือนเนี่ยมันจะมีขนาดที่หนามากๆจากบนลงล่างนี้นะครับมีความหนาถึง 18.6 มิลเลยทีเดียวเรียกได้ว่า ใส่กับเสื้อเชิ้ตไม่ได้แน่นอนเสื้อสูทเนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนแต่ใส่กับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นหรือเสื้อโปโลได้ใส่เที่ยวได้นะครับบอกเลยใส่เที่ยวได้แต่ไม่เหมาะการใส่เสื้อไปทำงานนะมันจะติดแขนเสื้อแน่นอนครับนาฬิการุ่นนี้นะครับอ๋อไหนๆก็พูดถึงขนาดไปแล้วความลึกของกรอบไปแล้วพูดถึงน้ำหนักบ้างนาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ75กรัมเท่านั้นเองนะครับมันจะหนักกว่านาฬิกา G-Shock ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ8กรัมจนถึง13กรัมแต่พอใส่จริงๆแล้วเนี่ยผมขอโฟกัสนิดนึงนะขอซูมเอานิดนึงแต่พอใส่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้หนักเลยครับเพราะว่าผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่นาฬิการุ่น GA700 มันดูใหญ่ขนาดพอดีข้อมือน้ำหนักไม่มากอันนี้รีวิวฟังเลยนะ นี่ครับใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เลย นะครับไหนๆก็ใส่ให้ดูแล้วขอใส่แบบถอดถุงมือให้ดูแล้วกันพอใส่แบบถอดถุงมือมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมว่ามันดูเท่นะมันดูบึกบึนดูสวยงามแล้วสีสันเนี่ยเป็นสีสันที่มีความตัดกันเห็นหน้าจอได้ชัดเห็นเข็มสั้นเข็มยาวได้อย่างชัดเจนใครที่ชอบนาฬิกาที่มองเห็นได้ชัดแบบนี้เรือนนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เอาล่ะโอเคกลับมาดูที่นาฬิกากันต่อครับคราวนี้มาพูดถึงฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้นะครับกดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ปุ่มโหมดนะครับ1ครั้ง TMR คือ Timer นาฬิการุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ WT นาฬิการุ่นนี้สามารถWT คือ World Time นะครับรุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง31โซนเวลาหรือ48เมืองทั่วโลก Alarm รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึง5ครั้งและมีการเลื่อนปลุกและสามารถตั้งเตือนรายชั่วโมงได้ นี่ครับ STW คือ Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้นะครับฟังก์ชันพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้และนาฬิการุ่นนี้นะครับยังสามารถกันน้ำได้มากถึง200เมตรด้วยกันคราวนี้นะครับเรามาดูกันที่ราคากันบ้างว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 5,900 บาทครับแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3,690 จนถึง 4,000 บาท ราคาจะอยู่ใน rate ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆลองหาดู เดี๋ยวมันจะเข้าสู่เทศกาล9เดือน9นะครับ อาจจะได้ลดมากกว่านั้น เพื่อนๆลองดูนะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือตามร้านต่างๆนะครับ จะมีราคาลดอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ขอสรุปเลยแล้วกันว่ารุ่นนี้ผมรู้สึกอย่างไรบ้าง สรุปเลยนะครับว่ารุ่นนี้ในความคิดเห็นของผมนะ ในเรื่องของความที่เป็นลายครามเนี่ย รุ่นนี้ลายครามเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกที่มันดูแบบดูน้อยมากๆ ไม่เหมือนกับลายครามเลยนะครับ นี่ขอวิจารณ์แบบตรงๆนะ แต่รุ่นนี้มันจะมีความโดดเด่นตรงที่สีสันที่มีความตัดกันทำให้เราสามารถเห็นเข็มได้ชัด เห็นหน้าจอดิจิตอลได้ชัด ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ทนทาน สามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตร แต่ข้อด้อยของรุ่นนี้คือไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดครับ นี่คือผมสรุปให้แล้วนะ โอเค วันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาในซีรีส์นี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ